สวัสดีครับรีวิวก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับของวันนี้นะครับ เป็นไม้แต้ดำนะครับ รุ่นหยดน้ำนะครับ ตัวนี้ 5,590 นะครับ อันนี้ส่งไปกทมนะครับ อันนี้อะไรสีเงินครับ เล่นได้ 2 เสียงตัดคอยได้ 15 เฟสนะครับ อันนี้ทำการสปาให้เรียบร้อยนะครับ สปาเฟสเรียบร้อย เงากิ๊บๆนะครับผม เดี๋ยวมาฟัง sound นะครับผม ตัดคอยนะครับ กดสวิตช์ลงนะครับ ตัวนี้ทำการปรับ distortion ให้นะครับ เวลาเล่นคอในนะครับ อาจจะเสียงไม่เพี้ยนเลยครับ เสียงตรงเป๊ะเลยครับ เสียงไม่เพี้ยนครับ เสียงตรงๆเลยครับ ตัวนี้ราคา 5,590 นะครับ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ wutstudio01 นะครับ หรือว่าจะมาชมที่ร้านครับ ร้านวุฒิพิณช็อปครับ อยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะเปิดรับเป็นใครอยากโมวงจรพิณนะครับ ก็สามารถจะส่งมาได้ส่งมาทำได้นะครับ โมวงจรเปลี่ยนปิกอัพทำวงจรใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าพวก refret ทำ fret ใหม่ setup อะไรอย่างเงี้ยสำหรับพิณนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดรับทำนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์ wutstudio01 ได้เลยนะครับผม